สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ 13 มิถุนายน 2559 เช้านี้อยู่กับคุณอรัชพรชลาดลและดิฉันเขมสรหนูขาวเช่นเคยนะคะ เราพบกันเช้าๆแบบนี้ประเด็นข่าวสารครบถ้วนนะคะ ต่อเนื่องจากข่าวเช้าสดใสมีเรื่องราวสดใสสนุกๆแต่ว่าต่อเนื่องกับของเราเนี่ยข่าวหน้าหนึ่งประเด็นข่าวร้อนๆนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ เราจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังเช้าวันนี้ แต่ว่าก่อนอื่นชวนคุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันค่ะ มี QR code ขึ้นให้หน้าจอแล้ว สแกน QR code นะคะ add friend เป็นเพื่อนกับเรา ส่งข้อความมาคุยกันผ่านทาง LINE ไทยรัฐ Official นะคะ ส่งข้อความมาทาง LINE แน่นอนไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร
ค่ะ
อยากจะให้ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในทุกประเด็นข่าวนะคะ นอกจากนี้ในโลกโซเชียลติดตามเราได้ค่ะชาวเน็ตขาสามารถดูเราได้ผ่านทาง Facebook Live นะคะ ตั้งแต่ 6 โมงครึ่งรวมไปถึงทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐนะคะ โหลดแอปพลิเคชันนี้ดูเราได้ทางโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของคุณผู้ชมค่ะ ทาง YouTube ก็สามารถติดตามเราได้เช่นเดียวกัน และคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาคุยกันทั้งใน Facebook Live แล้วก็หน้าจอไทยรัฐทีวี เราอ่านทุกข้อความของคุณผู้ชมนะคะ เราอยากจะรู้ว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นในประเด็นข่าวไหนเป็นพิเศษ อยากจะรู้ข่าวไหนเป็นพิเศษด้วย
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นส่งเข้ามาเยอะๆ ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ส่งมาพูดคุยได้ในทุกๆเรื่องเลยนะคะ มาดูข่าวแรกกันก่อนดีไหมพี่มิว เพราะวันนี้เรื่องใหญ่มา
ค่ะ
2 วันแล้วล่ะ
ใช่ค่ะก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งพาดหัวข่าวใหญ่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้นะคะมือปืนระห่ำถล่มบาเกดับ
ค่ะ
50 เขย่าขวัญอเมริกาที่รัฐฟลอริดา FBI ชี้ฝีมือพวกก่อการร้ายเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่พาดหัวใหญ่ที่สุดหน้าหนึ่งไทยรัฐเช้าวันนี้เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุสะเทือนขวัญนี้นะคะ ล่าสุดกลุ่มไอซิสออกมาแล้วค่ะ ออกมาบอกว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุกราดยิงไนท์คลับนี้ในรัฐฟลอริดาเองนะคะ ตอนนี้จำนวนยอดผู้เสียชีวิตก็คือยังอยู่ที่ 50 คน บาดเจ็บ 53 คนค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้บารักโอบามาประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาก็ได้ออกมาแถลงถึงเรื่องนี้ด้วย โดยบอกว่าเป็นการกระทำในลักษณะของการก่อการร้ายและความเกลียดชังค่ะ จากกรณีที่นายโอมามาทีนวัย 29 ปี พลเมืองชาวอเมริกันในรัฐฟลอริดาไปก่อเหตุกราดยิงผู้คนภายในไนท์คลับ Pulse ในเมืองออร์แลนโดรัฐฟลอริดาเมื่อวานนี้นะคะ ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 50 คน แล้วก็บาดเจ็บอีก 53 คน นับเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์กราดยิงสะเทือนขวัญร้ายแรงที่สุดในสหรัฐ นับตั้งแต่เกิดเหตุกราดยิงที่วิทยาลัยเวอร์จิเนียเทคเมื่อปี 2550 ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตถึง 32 คนด้วยกันค่ะ ล่าสุดนะคะ บารักโอบามาประธานาธิบดีของสหรัฐก็ออกมาแถลงถึงเหตุการณ์นี้ โดยบอกว่าเหตุสังหารพลเรือนผู้บริสุทธิ์ที่เกิดขึ้น เป็นการกระทำในลักษณะของการก่อการร้ายและความเกลียดชัง พร้อมกับประณามเหตุการณ์นี้ รวมถึงยังระบุด้วยว่า เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้คนในกลุ่มคนรักร่วมเพศหัวใจสลายทำให้คิดว่าการมีอาวุธในครอบครองในสหรัฐแล้วก็เอาออกมายิงผู้คนเนี่ยง่ายเกินไปหรือเปล่าคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โอบามารณรงค์มาแต่ไหนแต่ไรแล้วในเรื่องของพระราชบัญญัติในการควบคุมการครอบครองอาวุธปืนนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่โอบามายกเหตุการณ์นี้ขึ้นมาว่า คนเราพกปืนมีปืนในครอบครองง่ายเกินไปไหมถึงทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นและการไม่ทำอะไรเลยเกี่ยวกับกฎหมายครอบครองอาวุธปืนเท่ากับว่าเรายอมรับให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในประเทศหรือไม่ค่ะ
Were fired. This did turn into a hostage situation.
ด้านสำนักข่าวอามักของซีเรียที่มีสาย สัมพันธ์กับกลุ่มไอซิสก็ออกมาระบุเหมือนกันนะคะว่ากลุ่มไอซิสอยู่เบื้องหลังเหตุนองเลือดครั้งนี้ขณะที่นายบิลเนลสันผู้ว่าการรัฐฟลอริดาก็ระบุบอกว่ายังไม่อาจยืนยันได้นะคะว่ารายงานข่าวนี้จริงหรือไม่จริงเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังสืบหาความเชื่อมโยงในรายละเอียดต่างๆอยู่
From there, obviously.
โดยก่อนหน้านี้ตำรวจออร์แลนโดก็เปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุนายโอมามาทีนวัย 29 ปีคนนี้ทำงานที่บริษัทรักษาความปลอดภัยในรัฐฟลอริดาซึ่งเขาก็ถูกวิสามัญฆาตกรรมโดยตำรวจที่บุกเข้าไประงับเหตุค่ะซึ่งตำรวจก็บอกว่าคนร้ายเนี่ยเตรียมการก่อเหตุมาเป็นอย่างดีมีอาวุธปืนที่เตรียมมาเป็นจำนวนมาก ซึ่ง FBI ก็เปิดเผยเหมือนกันนะคะว่านายมาทีนนั้นอยู่ในกลุ่มบุคคลที่ FBI เฝ้าระวังว่ามีความเชื่อมโยงกับกลุ่มไอซิสและเคยมีการสอบปากคำนายมาทีนมาแล้วถึง2ครั้งด้วยกัน สำหรับเหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นค่ะมือปืนเริ่มเปิดฉากกราดยิงเมื่อเวลา 2:00 ของวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่นนะคะถ้าคิดเป็นเวลาบ้านเราก็คือบ่ายโมงค่ะจากนั้นผู้ก่อเหตุก็ได้จับนักเที่ยวภายในเป็นตัวประกันด้วยก่อนที่ตำรวจที่บุกเข้าไประงับเหตุจะวิสามัญฆาตกรรมค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าคนร้ายเนี่ยใช้ทั้งปืนกลจู่โจม มีทั้งปืนสั้น มีทั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางอย่างนะคะโฆษก FBI นายแดนนี่แบงค์เนี่ยบอกว่าลักษณะพฤติกรรมของคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้เป็นการก่อเหตุในลักษณะหมาป่าเดียวดาย ก็คือวางแผนเอง
ค่ะ
ลงมือเองหรือมีผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังนั่นเอง และนายโอมามาทีนคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขามีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้วย แต่ก็กลับมาก่อเหตุร้ายเหตุรุนแรงที่ถือว่ารุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ
ค่ะ นอกจากนี้มีรายงานด้วยว่าอีกฟากฝั่งหนึ่งของสหรัฐเนี่ยเขาจะมีงานRainbow Parade หรือว่า Gay Parade เกิดขึ้นก็มีคนที่พยายามจะเข้าไปก่อเหตุก่อความวุ่นวายแล้วก็ก่อเหตุร้ายแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าตำรวจจับได้ก่อน
ค่ะ ไม่รู้ว่าเชื่อมโยงกันหรือเปล่า
ซึ่ง ใช่ตอนนี้เขากำลังตรวจสอบกันอยู่นะคะเพราะว่าก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนรักร่วมเพศเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบเลยเพราะว่าฟลอริดานอกจากที่จะมีเรื่องกราดยิงในผับแล้วก่อนหน้านี้ที่ออร์แลนโดเหมือนกันก็มีเรื่องของการยิงนักร้อง
ค่ะ ค่ะ
The Voice Season 6 ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะเอาล่ะกลับมาในบ้านเราค่ะคุณผู้ชมมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะมี ชายสองคนเขาขี่รถจักรยานยนต์กันไปปรากฏว่าไปถึงทางโค้งทางแยกไฟไม่ค่อยสว่างมองไม่เห็นค่ะก็เลยมีการชนประสานงาเกิดขึ้นจนเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีนะคะตำรวจสภ.เมืองปราจีนบุรีหน่วยกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานและแพทย์เวรโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเข้าไปตรวจสอบรถจักรยานยนต์ชนกันมีผู้เสียชีวิตที่บริเวณถนนสายบ้านดงบางบ้านพระบ้านหนองขนากหมู่7ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองปราจีนบุรี มีผู้เสียชีวิต2คนค่ะ คือนายศรีจันทร์ธรรมวงศ์อายุ34ปีอยู่หมู่7ตำบลดงขี้เหล็กเสียชีวิตอยู่บนถนนด้านซ้ายสภาพศพก็คือแขนขาหักผิดรูปห่างออกไปเล็กน้อยก็พบรถจักรยานยนต์ของนายศรีจันทร์ล้มคว่ำอยู่ที่บริเวณไหล่ถนนด้านซ้ายสภาพรถก็พังเสียหายนะคะ ส่วนฝั่งขวาพบร่างของนายสมศักดิ์ภูมิยงอายุ47ปีอยู่หมู่6ตำบลดงขี้เหล็กเช่นเดียวกันนอนเสียชีวิตอยู่บนพื้นถนนสภาพศีรษะยุบกางเกงฉีกขาดใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์อีกคันค่ะล้มตะแคงอยู่ทางข้างถนนฝั่งขวา จากการตรวจที่เกิดเหตุใกล้กันกับศพของนายศรีจันทร์พบยาบ้าบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกจำนวน1เม็ดครึ่งตำรวจก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะหลังจากนั้นก็นำร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเพื่อให้แพทย์ชันสูตรศพอย่างละเอียด จากการสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสมศักดิ์ ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านพักเพื่อไปทำธุระทางเข้าบ้านดงบัง นายศรีจันทร์ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาเพื่อขี่ไปทางด้านตำบลบ้านพระแต่พอทั้งคู่ไปถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งค่ะไม่มีแสงไฟก็เลยค่อนข้างมืดมองไม่เห็นรถทั้งสองคันชนกันในลักษณะของการประสานงากันเลยนะคะกลางถนนเลยค่ะจนเป็นเหตุทำให้เสียชีวิตทั้งสองคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาครถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผู้พบเห็นตกใจมากนะคะเพราะว่าไปเจอศีรษะเด็ก
อืม
ไม่ทราบเพศไม่ทราบอายุแต่ที่แน่ๆคือเจอเป็นศีรษะเลยนะคะถูกทิ้งอยู่ในพงหญ้าร้างค่ะตอนนี้กำลังเร่งตรวจสอบอยู่นะคะ
ค่ะ
ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครเข้าตรวจสอบพงหญ้าบริเวณซอยโรงงานข้าวเกรียบที่หมู่ 8 ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุว่าพบศีรษะเด็กถูกทิ้ง ที่เกิดเหตุก็เป็นสภาพที่ว่างเปล่าล้อมรอบด้วยพงหญ้าเนื้อที่ประมาณสัก2ไร่อยู่ติดกับตึกแถวค่ะที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่พบศีรษะเด็กที่ยังไม่ทราบเพศนะคะแล้วก็ไม่ทราบอายุด้วยถูกทิ้งอยู่บริเวณที่โล่งติดกับพงหญ้า ห่างไปจากจุดเกิดเหตุประมาณ30เมตรก็พบเสื้อและกางเกงเปื้อนเลือดค่ะ ด้านเจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลสมุทรสาครก็เดินปรูพรมหาชิ้นส่วนลำตัวของทารกแต่ปรากฏว่าไม่พบนะคะซึ่งจากการสอบถามนายกรกฎแซ่จ๋าวซึ่งมีที่พักอยู่บริเวณดังกล่าวเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า ก่อนที่จะพบศีรษะเด็กเนี่ยมีแรงงานพม่ามาเตะฟุตบอลกันแล้วบังเอิญค่ะลูกฟุตบอลเนี่ยกระเด็นไปที่บริเวณพงหญ้าแรงงานพม่าเขาก็เลยเดินไปเก็บ แต่จังหวะเดินไปเก็บไม่ได้เจอแต่ลูกบอลไปเจอศีรษะเด็กด้วยก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบกันนะคะ ด้านตำรวจก็บอกว่าเบื้องต้นคาดว่าแม่เด็กอาจจะแท้งแล้วเด็กเนี่ยคงเสียชีวิตแม่อาจจะกลัวความผิดก็เลยเอาเสื้อผ้าห่อเด็กมาทิ้งเอาไว้ในพงหญ้าแต่สุนัขคาบเอาไปแทะกิน โดยทางเจ้าหน้าที่ก็จะต้องนำศีรษะเด็กให้แพทย์จากสถาบันนิติเวชไปชันสูตรว่าสภาพเด็กที่พบเป็นบุคคลที่คลอดออกมาเป็นทารกหรือยังหรือว่าแท้งรวมถึงจะพิสูจน์เพศแล้วก็อายุด้วยจะได้ประสานตรวจกล้องวงจรปิดเพื่อหาคนนำเด็กมาทิ้งไว้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ฟุตบอลยูโรผลที่เพิ่งจบไปล่าสุดสดๆร้อนๆก็คือเยอรมนีชนะยูเครนไป
ค่ะ
2-0 โปแลนด์ชนะไอร์แลนด์เหนือไป 1-0 โครเอเชียชนะตุรกี 1-0 แต่ในบ้านเราเรื่องของผลฟุตบอลเนี่ยก็ต้องไปเชื่อมโยงเรื่องของการแทงพนันเรื่องของการพนันฟุตบอลนะคะตำรวจเขากวาดล้างแบบจริงจังนะคะซึ่งตำรวจนครบาลเขาสามารถจับกุมเจ้ามือแล้วก็คนที่เล่นพนันฟุตบอลได้กว่า400รายเลยค่ะคุณผู้ชมมูลค่าในการพนันกว่า
อืม ค่ะ
700,000 บาทค่ะ
สองคน สองคน เขาให้อภัยหมดแล้วเฮ้ยมันติดเคยว่ะ เอาพี่ออกมาทางนี้พี่ผู้ชาย
หลังจากที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติสั่งการให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการลักลอบเล่นการพนันทายผลการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร 2016 ตั้งแต่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาก็ได้มีการกวาดล้างอย่างจริงจังนะคะคุณผู้ชมจนถึงตอนนี้เนี่ยศูนย์ปฏิบัติการนี้สามารถจับกุมผู้ต้องหาแล้วทั้งสิ้น 393 คน แบ่งเป็นผู้ที่เล่นทายผลฟุตบอลตามโต๊ะรับพนันต่างๆ 381 คนเจ้ามือ 2 คน ผู้เล่น 367 คน คนเดินโพย 12 คน ซึ่งการเล่นทายผลฟุตบอลทางอินเทอร์เน็ตจับกุมได้ 2 ราย ผู้ต้องหา 8 คนเป็นเจ้ามือทั้งหมด แล้วก็มีการตรวจยึดเงินสดรวม 2 วันเป็นเงิน